วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามารีวิวมะม่วงสุกกันค่ะ นี่ มี3ชนิดนะคะนี่จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ตัวนี้นะ น้ำดอกไม้เนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆในการกินข้าวเหนียวมะม่วงหรืออะไรเงี้ยนะคะในการขายตามร้านทั่วไปเลย เนื้อเขาจะฉ่ำนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้ หวานฉ่ำมาก ต่อมานะคะเป็นมะม่วงที่แบบส่วนตัวชอบมากๆเลยคือมะม่วงอกร่องค่ะ เราอาจจะคุ้นตาแบบมะม่วงอกร่องทองเนาะที่แบบมาทำไอศครีมแต่ว่าแบบเราชอบมะม่วงอกร่องสุกมากเลย แล้วมะม่วงอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือมะม่วงเขียวเสวยค่ะจะเป็นสีแบบนี้นะสีเขาจะเข้มกว่าตัวอื่นเลย ตัวนี้นะคะ นี่ มะม่วงเขียวเสวยนะจะแบบเขาจะนิยมกินกันก็คือตอนที่แบบเป็นผลดิบหรือว่ามันแต่ถ้าสุกแล้ว เนื้อเขาอ่ะจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ จริงๆชอบทั้งมันทั้งสุกเลยนะแต่ว่า ถ้าให้รีวิว3อย่างนี้นะคะมะม่วงสุกนะจะให้มะม่วงอกร่องอันดับหนึ่ง มะม่วงอกร่องค่ะตามด้วยมะม่วงเขียวเสวยแล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้ซึ่งเราอาจจะเห็นตามตลาดค่อนข้างเยอะแต่ว่าราคาก็แรงนะราคาแรงแต่ว่า เราอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ทางนี้นะคะมะม่วงสุกมีน้ำตาลเยอะมาก หมดจานแล้ว อร่อยมากค่ะหน้าร้อนเรามาทานมะม่วงกันนะคะ